ใบบัวบกแก้ช้ำใน แต่ว่าแล้วถ้าเราช้ำใจล่ะ กินเข้าไปจะหายหรือเปล่า เออ น่าสนใจนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยจะมาเล่าให้ฟัง อาการช้ำในที่เกิดจากการออกฤทธิ์ของใบบัวบกเนี่ยรักษาได้เฉพาะอาการฟกช้ำนะคะ ที่เกิดจากการอักเสบ เพราะว่าใบบัวบกเนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่าไกลโคไซด์ค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในการลดการอักเสบภายในร่างกาย ถ้าเรามีอาการฟกช้ำตรงไหนเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาอาการตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดช้ำใจเนี่ยมันจะเป็นคนละแบบกันนะคะ ไม่ใช่ที่แบบหัวใจมีการฟกช้ำ มันเกิดจากความแบบอกหักรักคุดค่ะทุกคน มันเกิดจากความเศร้า มีอาการที่แบบสารในสมองของเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นการทานใบบัวบกอาจจะไม่ช่วยค่ะทุกคน แต่อาจจะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้นิดหน่อย เพราะว่าใบบัวบกเนี่ยทานแล้วสดชื่น มีวิตามิน บี มีวิตามิน เอ ที่ทำให้แบบร่างกายกระปรี้กระเปร่าได้ แต่ว่าถ้าช่วยในการฟกช้ำใจเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าช้ำใจแนะนำว่าให้หาแฟนใหม่ดีกว่าค่ะ